ห้าต่อ
ห้าต่อเลยแดงต่อ
ต่อห้าแล้วแดงต่อห้าแล้วแดงต่อห้าแล้วแดง
ลากาเลยไปกัดวัน
ร้อยห้าแดงต่อ
ลากาเลยไปกัดวัน
สองเก้าต่อเซ่ต่อเซ่ต่อเซ่ต่อแดงต่อเซ่แดงต่อเซ่แดงต่อเซ่
ร้อยสี่
เซ่ลองลาวเซ่ลองลาว
ห้ารอง
ห้าร่องลาวละห้าร่องลาวห้าร่องลาว
ห้ารอง ห้ารอง
ห้าร่องลาวแดงโตห้าร่องแดงโตห้าร่อง ตัวแดงตัวต่อต่อบอนะจากอนุบาลตอนตอนสว่าง ตัวน้ำมันตัวร่องนี่ลันดาใจเด็ดเพชรก็ตรวจจากกายโก้เพชรก็ตรวจเป็นตัวร่องนะ
ห้าครึ่งรอง
ต่อถึงร่องนับแดงโตอาถึงร่อง
แดงโตห้าครึ่งรอง
อดีตดาวลุงอดีตแชมป์เนี่ยไม่กับแต่ไม่ต้องโกนะวันนี้ใกล้จะได้แจ้งเกิดครับ
วันนี้อาดีเจมตังโกนะวันนี้อาดีเจมตังโกนะ
เดิมพันกันนะเส้นร่องหมื่นบาท
วันนี้อาดีเจมตังโกนะสมาชิกนะ
ก็ถือว่ามีลายชื่ออยู่ในตำเนียบมวยชนกับมวยตัวนี้
แดงโตห้าครึ่งรอง
แดงต่อถึงห้าร่องลาวแดงต่อถึงห้าร่อง ตัวแดงตัวต่อต่อบอนะ ตัวน้ำมันตัวร่องนี่ลันดาเป็ดก็ตรวจนะ
ห้ารอง
แดงต่อถึงห้าร่องนะแดงต่อถึงห้าร่อง
ห้าครึ่ง
แดงต่อถึงห้าร่องนะแดงต่อถึงห้าร่อง
ห้าครึ่งแดงต่อ
ตัวแดงตัวต่อนี่แดงประเด็จการหรือว่าต่อบอเนี่ยจากจะว่างเนี่ย ตัวแดงตัวต่อต่อบอเนี่ยเป็นต่อลอยอ้านะมาถึงลอยอ้านะมีครับ
ห้าครึ่งหน้ารอง
การสร้างรอยหัวนะกรรมการสร้างรอยหัวนะ
แดงต่อถึงห้าร่องนะกรรมการสั่งเลยว่าต่อว่าต่อเขาครับ
ต่อวัวต่อก็ได้เตี้ยตุกกรณีนะต่อวัวต่อก็ได้เตี้ยตุกกรณีนะ
ต่อว่าต่อเข้า
มันเงินรางมาแล้วสำหรับอดีตแชมป์
ต่อวัวต่อก็ได้เตี้ยตุกกรณี
ห้าครึ่ง
อ่าถึงมีร่องเลยนะแดงโตอาถึงร่องนะ
แดงโตห้าครึ่งรอง
ตัวแดงตัวต่อนี่แดงประเด็จการต่อบอนะจากจะว่างนะ
ห้าครึ่งต่อแดงต่อ
ตัวน้ำมันตัวร่องลันดาใจเด็ดเป็ดกอตัวลูกเป็ดเนื้อจากกายโกเป็ดกอตัวเป็นตัวร่องนะ อ่าถึงร่องเลยนะแดงโตอาถึงร่องนะ
ราคา
แดงโตห้าครึ่งรอง
ตัวนี้ก็ถือว่ากูเอกครับ ลายเจือมีในตำเนียบหัวดังใช่ไหมครับ ตัวแดงตัวต่อแดงต่อบอนะ ตัวน้ำมันตัวร่องอลันดาเป็ดกอตัวนะ แดงโตอาถึงร่องนะ
แดงโต
อกนี่ร่องเลยอกนี่ร่องเลยอกนี่ร่องเลย
หกรอง
ราคาอยู่แดงนะอกร่องนะ
อยู่แดงนะหกรอง อยู่แดงนะ
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ
ราคาอกร่องนะอกร่องนะแดงโตกถึงนะอกร่องนะ
หกรอง
ตัวแดงตัวต่อคนจะแดงแก้มนะครับ ตัวน้ำมันตัวรองคนมันจะก้าวก้าวนะครับ
หกหนึ่งทองรอง
ว่ามือตัวน้ำมันตัวรองนะครับลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวดเป็นตัวรองครับ
แดงอยู่ซ้ายนะน้ำมันอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายน้ำมันอยู่ขวาแดงคือ
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่
ตัวแดง
เผด็จการ
แดงต่อ
ตัวต่อ
ทบ
บอนะ
นี่คนจะ
นะครับนะส่วน
ราคาอยู่แดง
แดงแก้มนะ
น้ำมันคือลันดาใจเด็ด
ต่อบอ
ตัวแดงตัวต่อแดงปฏิการต่อบอนะครับสวัสดีครับ
เป็ดกอทวดนะ
ราคาดันล่องขึ้นมาหกถึงล่องนะครับแดงต่อจัดนะครับแดงต่อจัด
รอยเจ็ดหกหนึ่งรอง
โอ้นี่ระวัง อ่า ตัวน้ำมันนี่ เก้คึกนะครับตัวแดงจะนุ่มว่า
ไอแดงก้มมาดำไม่ไป
ไอแดงก้ม เจ็ดรอง
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงประเด็จการนำ
กระดูกนี่
เหล็กเยอะ
รถต่อบอ
ต้องรอลงรอบเลยครับ
กันไม่มาสมาชิก เหล็กเยอะกันไม่มาตัวดำสภาพหน่อยแล้วกัน
ตัวดำ
ราคาอยู่ตัวแดงนะครับราคา
ไอแดงกอดไอแดง้
ไอแดงก มแดงก
ไอแดงไอแดง้ไอแดงก้มมาไป
ม
แดงเดินหน้าอัดกันนะ
วันนี้ตัวดำมาสภาพน้อยนะตัวดำมันมาสภาพน้อยได้กิน
แดงอัดไป
นะครับ อดีเจมกันต่างโกนะแต่วันนี้ตัวดำมาสภาพน้อยได้กินนะ
แดงต่อจัดเกิงนะจัดรองนะสมิงครับ
เจ็ดลึงนะเจ็ดรอง
ตัวดำนี่เปมาต้องคนโซนยึดน่านนะตัวดำนี่รันได้จะเป็น
เจ็ดลึง
ต่อจัดเกิงนะจัดรองนะ
ก้อตัวนะเปมาต้องคนโซนยึดน่านนะ
แดงต่อเจ็ดลึง
ยึดไปปีตรงปีเลยตัวดำนี่ยึดน่านนะเปต้องคนโซนนะ
ตัวแดงตัวต่อซ้ายมือครับ ตัวแดงตัวต่อคนจะแดงเข้มนะ
เปต้องโก้เป็นนะ
ตัวแดงตัวต่อแดง
ตัวดำมันไอแดงนี่
ไอแดงกอด
ปฏิการต่อบอนะ
นะแต่ตอนนี้มา
แดงก้มกอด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 ปลัก
ก้มมาได้กินทำไมนะมันเก๋นะกันเลยไอแดงกอดไอแดงปลัก
ปลักปลักปลัก
ปวดตรงเรา
ไอ้ดำนี่เป็นสมาชิกตัวน้ำมันนี่เป็น
ตัวดำนี่
จังว่ารูดได้เป็นเอาเข้าคำไปก่อน
ตอนมันเปมันเปตึงตองเป็นนะมันเปตึงติ้วเป็นนะ
จังว่าเหมือนปลักโต้ไอ้กาวยาวแล้วก็เข้า
ตัวน้ำมันตัว
ไอ้ดำนี่
คำไป
ใจเด็ดเป็ดตัวนะ
เวลาเปมันเปตึงตองเป็นเปตึงติ้วเป็นนะ
เอาเข้าปิ้งไป
ตัวตรงลาวแดงต่อเจ็ดแดง
นะครับตัวแดงมันเป็นตัวเดินกินนะมายุ่นนะตัวแดงนี่เป็นตัวเดินกินนะ
รอยเจ็ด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 
นะครับร่างกายพูดถึงว่าตัวดำก็ไม่ได้เงี้ยว่าตัวแดงนะ
แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ด
ไอ้แดงกอด
ไอแดงกอด
ลาวหกหนึ่งต่อเลย
อุ้มเลยกำลังตัวแดงกำลัง
ต่อต่อต่อ
หกต่อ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 
มากกว่าแล้วนะหัวยุ่นตัวแดงนี่ได้ความสดกับตัวแดงนี่ได้ความสดความต่อเนื่องว่านะหัวยุ่นนะ
แดงต่อได้ครับ แดงต่อหกเลยแดงต่อหก
รอยหกรอยหกแดงต่อ
ตัวแดงนี่ได้ความสด นี่ครับได้ความสดแต่มันจะความต่อเนื่องว่านะตัวดำยึดหน้านะตัวดำสภาพไม่ค่อยดีนะตัวดำสภาพน้อยได้คิดหัวยุ่น
แดงต่อหกนะแดงต่อหกนะซ้ายมือตัวแดงการได้ตายอดขึ้นลำอยู่ ว้า
ไอ้ยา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  ไอ้ยาไอ้ดำเวียนกลับไป
เลย
เอวลันเลยมิงตรงนั้นเอวลันเลยราคา
แดงต่อไปแดงต่อเลย
แดงต่อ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 
เลยไปแดงเลยนะแดงตรงนั้นราคาเลยไปแดงเลยนะ
แดงต่อรองเก้าเลย
เข้ามันได้ตัวบดีก็ตัวแดงปลายเข้าตัวแดงมัน
ดูแม็ดเลยครับสมาชิก
มันวงข้าวในยันสมาชิก
ร่างกายพูดถึงว่าการอยู่ตัวดำ
ต่อเซ่เลยแดงต่อ
มากลองเกี้ยวอยู่
ก็ไม่ได้เงี้ยว่าตัวแดงหมัดนะครับสมาชิก
กลองติดอยู่
ต่อแดงต่อเซ่แดงต่อเซ่
บนเกาะใหญ่ตัวดำพอดีจังว่า
วันนี้ตัวดำมาสภาพน้อยตะกี้สมาชิกหัวจุนมันเก๋เหลือกันตัวดำมัน
จังว่าขึ้นไปโอ้นขึ้นไปโอ้ย
ตัว
เก๋
จังว่าขึ้นไปแคว้น
แดงตัวต่อแดงปฏิการต่อบอนะครับกายโคอนุบาลแกงต่อ
ตัวดำบิดไม่ได้
เก๋เหลือกันสมาชิก
ปลดไม่ออก กลายเป็นหยกนัก
แดงต่อเซ่แดงต่อเซ่
รอยซี่รอยซี่แรงต่อ
ราคาเลยลงไปแดงนะราคาเลยลงไปแดงนะตัวแดงนี่คือแดงประเด็จการนะปลอต่อ
ซี่ต่อนะ
ตาซ่องจัดต่อแล้วกัน
บอนะ
สองเจ็ดนะ
ครับแดงต่อซ่องจัดนะสามรองเลย
หัวจนยอดนี้ตัวดำไม่ทำเลยเลยนะตัวดำไม่ทำเลยเลยนะตัว
แดงต่อสองเจ็ดนะสามรอง
แดงปฏิการต่อบอนะเป็นต่อซ่องจัดแล้วนะ
ดำไม่ทำเลยเลยนะ ตัวดำไม่ได้ทำเลยเลยนะ
สองเจ็ด
แดงต่อซ่องจัดนะสามรองนะ
สองเจ็ดสองเจ็ดแดงเวียนก้อนไปแดงก้ม
ก็ไม่ดำวิ่งมา
แดงต่อซ่องจัดนะซ้ายมือตัวแดงครับ
หัวจนไม่ใช่ว่าตัวแดงมันอีกก็อีกจนเบือนตัวดำไม่
ตัวแดงตัวต่อค จะแดงเข้มนะตัวแดงตัวต่อแดงเผด็จการต่อบอนะจากชวัง
ตัวดำไม่ตั้มหัวจนสมาชิก ก็วันตัวแดงตัวดำก็ดีว่าไอ้นั่นแต่ว่าตัวดำไม่เต้
ตัวน้ำมันตัวร่องลันดาใจเด็ดเพชรกอตวดจากกายโคเพชรกอตวดเป็นตัวร่อง
ไอ้ดำโกดมัง
ซ่องจะรอง
ไอ้แดงพลิกแล้วมาว่ารง
ซ่องจัดมีร่องนะแดงต่อเซ่
ไอ้ดำจุนละวัวเลยเกยที่บัวเลยนะไอ้ลัน
ไอ้ดำเวียนกอดไป
ซ่องจัดร่อง
ดานี่จุนมาเกยที่บัวเลยเรามาจิกนับเป็น
ซ่องจะรอง
ลบมาวัวตรงลาว
โรงนาบุญ นะครับตัวโลบแล้วนี่คือไปโรงคนโดนนะตัวดำนี่
แดงต่อเซ่แดงต่อเซ่ซ่องจัดร่องครับ
ไปมาโรงคนโดนนับจนเกยที่บัวเลยเรามาจิก
รอยซี่นะซ่องจะรอง
นะครับ ตัวดำนี่จนอยู่เย็นเกยที่บัวเลยนะสิบเจ็ดสิบแปดบัวเลยมีตัวดำจนเนี่ยนะไอ้ลันดานี่นะส่วนตัวแดงนี่ก็เจ็ดไปด้วยแล้วกัน
แดงต่อเซ่แดงต่อเซ่ ตัวน้ำมันออกเงยนะ
ตัวแดงก็เจ็ดไปด้วยแล้วกันนะตัวดำเคยไปซ้ำมุนเรามาจิก ส่วนตัวแดงนี่ไปไม่ไปไม่ต่างกู
แดงต่อเซ่ซ่องจัดร่องนะ
รอยซี่นะซ่องจะรอง
นะกูนี่ไปไม่ต่างกูแต่ว่าตัวดำมันไปไม่ยึดนานนะ ตัวดำไปไม่ยึดนานนะตัวดำไปไม่ยึดนาน
ตัวแดงตัวต่อต่อบอนะ
รุ่นนี้รุ่นปอลุงนะไม่รุ่นปอลุงปอโปนะไอ้ดำมันรุ่นปอลุงปอโปส่วนไอ้แดงนี่ประเภทว่า
สายมือตัวน้ำมันตัวร่องลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวดเป็นตัวร่องครับ
แดงต่อซี่
รุ่นโป นะครับตัวแดงนี่ประเภทว่ารุ่นลุงรุ่นหน้า
ตัวแดง
พวกกูนี่ไม่
รุ่น
ตัวต่อ
ค่อยมีปลายเก้า
โปนะมาจิกนะครับ
เปล่ไม่ค่อยเห็นสมัยก็
แดงต่อบอเป็นต่อสิบเซ่
ไอ้ดำมันประเภทเป็นซุปเปอร์โปแล้ว
รอยซี่นะแดงเวียนไปแดงเวียนไปแดงกอดแดงก้มไอ้ดำรอยครับอ่ะไอ้ดำรอยครับอ่ะจุ๊บอ่ะไอ้แดงปลิกมา
ไอ้แดงเคลียร์ไว้ไอ้แดงก้มไอ้ดำยังลบอ่ะ แต่ว่าตัวดำมันวันเปมันเป็นเม็ดลุ่มเป็นนะมันเปตึงดีกาเป็นนะตัวดำนี่นะมัน
หัวตรง ซ่องเจ็ดนะ
แดงต่อสองเจ็ดนะสามรองนะ
เปตึงดีกาเป็นตัวดำนะแต่ว่าอ้วนที่ตู้ตัวแดงนกคนได้ไม่กลัวจน
ตัวดำสภาพหน่อย ตัวน้ำมันสภาพหน่อยสมัย
หัวจนหัวที่ตู้ตัวแดงนกคนได้นะหัวจนนะ
มันแก่เดียวกัน
ราคาอยู่แดงต่อบอนะครับหรือว่าแดงประเด็จการต่อบอนะ แดงต่อสองเจ็ดนะ
แดงต่อต้องจะได้แดงกอด
สามก็เลื่อมเลื่อมกับแดงกาบา
ไอ้แดงกอดไอ้ดำอัดมาไอ้ดำจุงมา
มันจุกแต้มไปน้อยๆยังจะยก แดงจวงมา แดงต่อสองเจ็ดนะแดงประเด็จการต่อบอนะ
ซ่องจัดอะไรแดงต่อ
ตัวน้ำมันตัวร่องนี่ลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวนนะ ตัวแดงตัวต่อแดงประเด็จการต่อบอนะสวัสดีครับ ราคาอยู่ตัวแดงนะ
รอยซ้ำ
ราคาได้เสื้อพันร่ามเลยตรงนี้แดงต่อร่ามเลย
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะแดงประเด็จการนะหรือว่าต่อบอนะ
อยู่แดงนะ
อีนู่นเลย อุกหน้าที่บ้านนะอุกหน้าที่บ้านนะ
แดงต่อซ้ำ
อุกหน้าที่บ้านนะอุกหน้าที่บ้าน
จริงเหรอไอ้ที่หกสิบเดียว
อุกหน้าที่บ้านนะสมาชิก
วัวกับเข้านะแดงต่อร่ามนะซองอาร่องนะ
แดงต่อซ้ำสองอารอง
ยังไม่มาที่ตรงนี้ตันลงยังไม่มาที่
นักเลย
ราคาตัวเจ้ายังมีทีนี้หนึ่งวันนะตัวเจ้ายังมีทีนี้อีกหนึ่งวันหลังจากคนนี้จะเป็นโกยกิเดรุจะมีหลังจากคนนี้จะเป็นโกยกิเดรุเตรียมโก้ไว้พร้อมเลยนะ
สายมือตัวแดงตัวต่อนะแดงประเด็จการหรือว่าต่อบอนะจากกายโกอนุบาลตอนตอนจะว่างครับ
หลังจากคนนี้ก็เตรียมโก้ไว้พร้อมเลยนะหลังหลังจากอันนี้ตลาดนะหนึ่ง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 หกนะตัวสุดล่อ
แดงต่อร่ามนะแดงต่อร่ามนะ
กับกับลายกุ้มประหยัด
รอยซ้ำนะ
ตัวนี้เป็นวัว
สุปลา
รอยซ้ำ
คุยกูดิเซ่กองสนามตุงโพครับ
นะตัวจันโกแก้วเตรียมโก้ไว้พร้อมเลย
หลังจากนี้เหลืออีก
ตัวแดงตัวต่อนี่แดงประเด็จการต่อบอนะจากกายโกอนุบาลตอนตอนจะว่างครับ
นี่คือว่า หลานนึงก็มันไม่แต่นะ
ตัวน้ำมันตัวร่องนี่ลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวดหรือว่าลูกเป็ดเป็นตัวร่องนะครับเป็ดกอตวดเป็นตัวร่อง
รอยซ้ำนะ
หลานก็มันไม่แต่นะจ้างเลยป้ามา
แดงเป็นตัวเดินนะหัวจนตัวแดงเป็นตัวเดิน
ต่อบอเป็น
พ่อมัน
หัวจนตัวแดงเป็นตัวเดินนะสมาชิก
ตัวแดงต่อต่อ ราคาสามต่อหลวงนะแดงต่อรับ
แดงต่อซ้ำ
สองห้าต่อแล้ว
สองห้าต่อแดงต่อ
ไล่ไป
แดงต่อรองห้าเลยสองห้าต่อนะ
แดงเลยนะราคาไล่ไปแดงเลยนะตัวดำมอกเงยหมานะหัวจนนะบอกง่ายใจได้ตัวดำมอกเงยหมา
สองห้า ต่อเลยแดงต่อสองห้านะแดงต่อสองห้า
ตัวดำไม่ได้ทำไรเลยตัวดำไม่ได้ทำไรเลยนะหัวจนตัวดำไม่ได้ทำไรเลยสมาชิก
ราคาซองห้าราคาปันร่องเลย
นะครับ นี่มาตราปาบน้อยกันตัวดำนี่คือเขาตำถึงอย่าว่ากันเลยนะมาจิกนะครับมาตราปาบน้อยกันนะมาจิกตึงยึดไปนั่นกัน
แดงประเด็จการเลยว่าต่อบอนะเป็นต่อนะ
ไอ้แดงเวียงกอด
ไอ้ตัวโบมันเปไม่ก็จริงนะมิกแต่ว่ามันสดมันคือมันอ่อนอย่างว่านะ
ไอ้ดำเวียงกลับมา
มาได้จุกไปมั้งครับ
แต่ว่าตัวดำนี่ว่าอีเป็นเม็ดลุ่มไหม เปน้ำตัวดำนี่เปตึงดิวเป
แดงต่อซองห้านะซองร่องนะสมีกับแดงต่อซองห้านะซองร่องนะครับ
นะครับไอ้หลันดานี่เปตึงดิวเป นะครับหลันดานี่เปน้ำโรยจนตึงต้องเป็น
ส่งอาแดงต่อ
ไม่มีอะไรพี่รอ
นะครับจดเนียนคือตัวแดงโตรมอยู่ตัวเดียวนะว่าจนตัวแดงโตรมอยู่ตัวเดียวนะเรามาจิกว่าจน นะครับ
บังคับบังคับ
ตาไม่ตุกนกไปผลนะมาจิกไอ้หลันดานี่นะตายตายเดือดร้อนเนี่ยตัวแดงนะครับตัวแดงตายตายเดือดร้อน
เกือกไปได้เดียว บังคับกวีละเกือกไปหนึ่งโกครับ
ตัวโบนี่ตัวแดงตายตายเดือดร้อนแต่นกไอ้หลันดานี่ไม่ได้นะไม่รู้ว่าที่
โอ้พี่บอยเอาไปนะ
แต่ที่มานาทียี่สิบนาที
พี่บอยเอาไปนะ
เฮ้ย
นก
หลักจากตีนเว้ย
ตัวแดงนะมาจิกตานกตัวดำไม่ได้นะ
บังคับกวีเอาเกือกนะตัวนี้
เปยี่สิบบัวเลยไอ้หลันดานี่จนเนี่ยไอ้หลันดานี่จนอยู่เกยี่สิบ
แดงต่อรองห้านะซองร่อง
แดงต่อสองห้าสองลง
บัวแล้ว
ไม่เม็ดเลยฮะเกลือก่อน
แดงต่อนะแดงต่อนะ
แดงต่อซองห้านะครับแดงต่อรองห้า
สองห้าแดงต่อ สองห้า
สายมือตัวแดงตัวต่อนะครับต่อบอนะครับจากกายโก้อนุบาลตอนตอนครับ
แดงอัดไปแดงเวียนก่อนแดงโก้ไปดำรอยมา
ไอแดงก้อนแดงโก้งไอ้ดำมา ไอ้ดำก้อนมา
เอาน้ำมันอันแล้วมา
ไอ้ดำก้อนมาไอ้ดำก้อนไอ้แดงปิกล็อกวัวตรงเหล่า ตัวแดงปิกวัวได้ไอ้เป็นนะมัน
โจกำลังวัวนุ่มไม่ค่อยได้นะครับ
ตัวแดงปิก วัวได้ไอ้เป็นนะนะครับเล่เล่พอลุงอีตัวเด็กเลยพอลุงอีตัวเด็กตบไม้นะมันยิบตานี่
แดงต่อซองห้าซองร่องนะสมีครับ
สองห้าต่อสองลง
โตกำลังเด็กนุ่มได้ไหมนะมันพอลุงเล่เล่ยศนี่พอลุงกำลังโตกำลังเด็กนุ่มไม่ก็ได้
ตัวแดงตัวต่อก้นจะแดงเข้มนะครับตัวแดงตัวต่อแดงประเด็จการต่อบอนะครับ
นะครับแต่ว่าพอลุงมันรู้รู้จักยกรู้จักดู
ตัวน้ำมันตัวร่องนี่ลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวดนะครับหรือว่าลูกเป็ดเป็นตัวร่องครับ
ไม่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 รู้
ลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวดนะครับตัวร่องนี่ก้นมันจะเก้าเก้านะครับ
ราคา
ไม่รู้ว่าแปรเก้าว่าคนเก้านะครับแดงต่อซองห้านะซองร่องนะสมีครับ
อยู่ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดงแดงประเด็จการนะตัวตบนะเวลาจนปั้นแล้วเก้านาทีนะเก้านาที
สองห้าต่อสองลง
เก้านาทีบ้านนะเก้านาทีบ้านไอแดงกอด
แดงอัดไปหรือว่าไป ไอ
ตัวแด้งตบไอแดงว่าที่
ไอแดงกอดไป
ป้าเบ้นะไม่
ตัวแดงตบลงให้ได้ไอแดงก้ม
ไอแดงก้ม ไอดำยับนักไอดำยับนักไอดำเวียนกลับมาไอดำก้มมั่งไอดำก้มมั่งไอแดงยกไป
ไอ้ดำเวียงไป ไอ้ดำก้มมังไอแดง ตักใต้ข้างมา
หัวตรงหลาหัวตรงครับ
ตัวตรงลาง
สองลง
ตาตัวแดง
สองห้าต่อ
ซองอามีร่องนะซองอามีร่องนะซอง
นกไม่ได้ว่าที่เดือดร้อนนะตายตายเดือดร้อน
สองห้าลง
อามีร่อง
ตายตายเดือดร้อนนะ นะครับ
ซองอามีร่องนะซองอามีร่อง
ตัวแดงกับเปไม่เหมือนกัน
สองห้าลง
จนตัวแดงกับเปไม่เหมือนกัน
อัดไปแล้วครับซองอาต่อลาวแดงต่อร่องอา
แต่ดำนี่เปน้ำรู้จนทุกที่นะมาจิกไอ้ดำนี่เปน้ำไม่รู้
แดงต่อสองห้า
แดงการไปแดงต่อร่องอานะแดงต่อร่องอา
ไอ้แดงนี่เราเคยเห็นแต่มันเปนะแต่ไม่เคยเห็นหลังจากเปมันลงมาจุดที่นะเนี่ยว่านี้ว่าแดงตาเร็วมันยิบันปือ
โตกระแดงอีจุดโทษนะตรงนี้นะ
ไอ้ดำเวียงลงมา
เวียงลบไปแล้วนี่
ไอ้ดำเวียงไป
เอ้ยตัวดำเหลืองเวียงได้
เวียงดีแต่ว่าสภาพนี้มัน
ตัวดำเหลืองเวียงได้ไอ้แดงตุ้มเข้าไป
สองห้านะ
หน่อยว่าตัวแดงนะ
ตัวดำเหลืองเวียงได้หน่วยจน สวัสดีอีกหนึ่งพันห้าร้อยคนนะสวัสดีอีกหนึ่งพันห้า
แดงต่อร่องอาซองร่องนะ
สองห้าต่อสองลง
ร้อยเก้าคนนะสวัสดีอีกหนึ่งพันห้าร้อยเก้าคนนะใครจะตามเนี่ยกับฝากไลค์กดติดตามไว้นักนะ
ต่อกัวกับเก้าแดงต่อร่องอานะซองยังมีร่องนะสมีกับแดงต่อซองอานะแดงต่อซองอา
ไม่มีใครจนต้องสนามกันนับดาวกันตัวดาวมาเลยไม่มีใครจนต้องสนามกันนับดาวกันตัวดาวมาเลยนะราคาอยู่แดงตลอดนั่นตัวแดงตัวดอสมิกแดงประเด็จการนับตัวตะบอตัวดำตัวรองกันลันดาใจเด็ดเป็ดกอตัวนับว่า
แดงสายมือนะสายมือตัวแดงนะไอต่อบอจากกายโกอนุบาลตอนตอนสว่างครับ
ไอ้ลูกเป็
แดงต่อสองห้านะสองรองนะสนี้ครับ
สิบนาทีปั้นนะสิบนาทีปั้นนะสิบนาทีปั้นนะ
สองห้าต่อนะสองรอง
สิบนาทีปั้นนะ
เวลาผ่านไปแล้วนะสิบนาที
สิบนาทีปั้นนะตัวแดงนี่จนมานาน
ตัวแดงเป็นตัวใจตาจน
เราไม่รู้นะ กับเปไม่ต่างกูมันนี่เปไม่ต่างกูตัวดำมันเปไม่จิตนานตัวดำมันเปมันลูกคนโรนนะมันก็จิตนานกัน
ตัวน้ำมันมันตกไปกาเลี่ยมดีแต่ว่าโซ่แต่ว่าโซ่กำลังของตัวนุ่มไม่ค่อยได้นะ
ตัวแดง ตัวดำมันเปตัวแดงมัน
ไอ้แดงเบี้ยงกอดไป
อายา
บอกเป
ไอ้แดงกอดไป
จะได้เลยไหม
ราคาต่อรองนะสอง
ตัวนายแดงนี่ก็ไปตู้โกยตีตามมีน้ำแล้วกัน
สองห้านะ
สองยังลองเลยนะแต่ว่านะ
ตัวนายแดงนี่ก็ไปตู้โกยตีตามมีน้ำอยู่แล้วกันนะก็ตู้กับทีมแดงนี่ได้เรา นี่กับ ไฟหลังตา
ต่อสองห้านะแดงต่อบอต่อสองห้าแดงต่อ
แดงต่อสองห้า
ตัวนายแดงนี่ก็คือไปตู้อยู่ติดตามมีน้ำเหมือนกันจนดินเรือนี่อะไรกันจนดินเรือนี่กัน
สองห้านะสองยังลองนะสนี้ครับ สายมือตัวแดงตัวต่อนะแดงประเด็จการในตัวบอนะ
นี่กับไปเลยก็ไปติดตาม ตัวดำนี่มันรู้จักนกรู้จักโยนำรู้แล้วว่าที่ตู้เร่งไปตาเด็กไม่ได้นะมัน
ตัวตัดเข้าในสายมือตัวแดงตัวต่อนะแดงต่อสองห้าสองยังมีคนลอง
ให้เด็กมันตั้ม ตัวให้เด็กตรง
สองห้านะแดงต่อนะ
กับตัวแดงยีนกตัวดำได้ไหมถ้าตายได้แต่นกไม่ได้เดินโลนมาจุน
ว่ามือตัวน้ำมันตัวร่องครับ ตัวน้ำมันตัวร่องลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวดนะหรือว่าลูกเป็ดนะ
นี่กับตัวแดงนี่เปไม่เหมือนกันมาจุนนานๆเราไม่รู้นะแต่ตัวดำยิงไปเลยเรามีตึ้งมันเปไม่กับจุนนานเป็นนะมาจิ จุนเจี๊ยดจะโบงเป็นนะมาจิ
แดงต่อสองห้านะสองร่องนะสนี้ครับ
ไม่ไม่ครึ่งจะโบงเป็น
สองห้าต่อสองรอง
ครึ่งจะโบงเป็นตัวดำมีจุน
จนไปจนไปนี่ตัวน้ำมันโซ่สภาพไม่ได้นะ
ตัวแดงเงี้ยล่าสุดเปตุกนกมันตัวแดงล่าสุดเปตุกนกมันกว่านี้ต่อเปลือยมันเวี่ยงทีเดียวนะมันเยอะกว่านั้นบึ้ม
สองห้านะ
ไปกับทางปาเตเต้ย
แดงต่อสองห้านะแดงต่อสองห้า
สิบสองนาทีบ้านนะสิบสองนาทีบ้านนะสิบสองนาทีบ้านนะ
สายมือตัวแดงตัวต่อนะก้นแดงเข้มครับ
สิบสองนาทีบ้านนะ เปไม่ต่างกูนะวันนี้เปไม่ต่างกู
ตัวแดงตัวต่อแดงประเด็จการหรือว่าต่อบอนะ ตัวน้ำมันตัวร่องลันดาใจเด็ดเป็ดกอตวดนะหรือ
ตัวนี้เปไม่ต่างกูนะ
ไอ้แดงกอด
ว่าลูกเป็ด แดงได้ตาลาวตรงนี้
มันเปกุ้นตองเปเป็ดบางลัก
ก็ได้เสียบันร่องนะแดงต่อนะ
เปเป็ดบางลักกันจนกันนืดขึ้นคอนะ
ก็ไปเกกากันเนี่ย
เป ไอเป็ดบางลักกันจนกันนืดขึ้นคอนะ
ตาล่าตรงนี้ก็ยาวอายาหักโตไปแล้วน้ำมัน
ไอแดงตุ๊บไอแดงคมไอแดงกดไป
แดงต่อร่องแดงต่อร่อง
ราคาได้ไปแล้วตัวดำปลดรุ่นไม้ปลดลุงยีปลดรุ่นไม้แดง
สองต่อ
แดงตัวแดงเปไอดองอัจฉริยะครับ
กลางลำคอไปแล้วทีนี้
ไอแดงกด
ไอ้แดงขาดไป
ยังปลดไม่รุ่นนะตัวดำยังปลดไม่รุ่น
ตัวแดงขาดไป
ต่อร่องเมื่อนปนาร่องแดงต่อร่องเมื่อนป
ไอแดงกด
แดงต่อสองหมื่นมาลง
นาร่อง ยาวไปยาวไป
ไอ้ดำเนี่ยล่าสุดเปกุ้นทองครับตัวไหนแดงนี่ล่าสุดเปดองอัจฉริยะครับไอ้ดองอัจฉริยะก็ไปตกอยู่ตามน้ำจนสิ้นเดือนนี้ครับ
แดงต่อร่องเมื่อนปนาร่องนะแดงต่อร่องเมื่อนปนาร่อง
จนสิ้นเดือนนี้
สองต่อหมื่นมาลง
ไอแดงกดไอแดงปลาด
ก็นาดก็อีเป้ครับ
ไอแดงกดไอแดงปลาดไอดำไอก็ไอดำเก่งก็ไอ
แดงได้ตาแดงจากจุดโทษได้ไหมทีนี้ครับแดงต่อร่องเมื่อนปนาร่อง
ตัวแดงยีนกได้ไหมทีนี้ตัวแดงปลาดก็เลยนะตัวแดงปลาดก็เลยนะ
สองต่อหมื่นมาลงแดงต่อ
ตัวแดงยีนกได้ไหม
แดงประเด็จการต่อบอนะเป็นต่อเป็นร่องนะ
นี่ครับ เด็กอีตบปลุงหรือปลุงอีจันเอาเด็กสมาชิกเด็กอีตบปลุงหรือปลุงอีจันเอาเด็ก
แดงต่อซ่องเมื่อนปนาร่องนะหลัก
สิบสามนาทีบ้านนะสิบสามนาทีบ้านนะ
แดงต่อสองหมื่นมาลง
สิบสามนาทีบ้านนะสิบสามนาทีบ้าน
แดงตัวต่อ ได้ตาวนะ
สิบสามนาทีบ้านนะใครติดตามแนะนำบ้านกดไลค์กดเพจเฟซบุ๊กนี่มากันนะหลอบลวงหัวจน
แดงต่อซ่องนะแดงต่อร่อง ยาวไปก้มไปกัน
ไปติดตามนะครับกดไลค์กด
คอไปลาว
เฟซบุ๊กไลค์ครับ
เบิ้ลพนาเลย
หมื่นพนานะ
กดไม่รุดนะตัวดำกดไม่รุดนะราคาเลยไปแดงต่อลึกนะแดงต่อลึกนะแดงต่อลึกนะ
แดงต่อเบิ้ลพนาพันลอยร่องนะแดงต่อเบิ้ลพนาแดงต่อเบิ้ลพนา
แดงต่อหมื่นพนา
แดงต่อบอเป็นต่อเบิ้ลพนาเลยนะ
ไอแดงกดราคาเลยไปแดงต่อลึกแล้วนะแดงต่อลึกแล้วนะกดไม่รุดนะแดงกลาดก็แล้ว
กลางรัวเบอร์กลางรัวเบอร์ อายา
กดไม่รุดไอแดงกลาดแดงต่อ
พันลอยพันลอย
วิ่งนะมาจิกวิ่ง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 
วิ่งวิ่ง
กาลบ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 
กาลบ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 
แดงต่อพันลอยแดงต่อเบิ้ล
แดงแป้งเลยแดงแป้ง
แดงต่อ
อร่อย
เลยแป้ง
มือนา
แดงต่อเบิ้
แดงแป้ง
รอยแดงต่อ
ลอร่อยแดง
แดง
มือนารอย
แป้งตานไม่อยู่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 
ต่อเบิ้ลอร่อย แดงต่อเมื่อนาลอยนะครับแดงต่อแป้งน้ำเมื่อนารอยต่อนะครับ
ตานไม่อยู่ตานไม่อยู่ตานไม่อยู่นะมาจิกวายไม่อยู่ตรงดีดก้นก่อยกาลบดีดก้นก่อยกาลบ
แดงต่อแป้งน้ำเมื่อนารอยต่อนะครับแดงต่อแป้งน้ำเมื่อนารอยต่อนะครับ
แดงแป้งเลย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 
มือนารอยนะ
แดงแป้ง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 วายไม่อยู่วายไม่อยู่วายไม่อยู่
แดงเผด็จการต่อบอนะครับกายโคอนุบาลตอนตอนจะว่างนะครับ
วายไม่อยู่
แดงต่อแป้งน้ำเมื่อนารอยต่อนะครับ
แดงต่อแป้งนะแดงต่อแป้งนะแดงต่อแป้ง
แดงแป้งแดงแป้ง
แดงแป้งนะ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 แดงแป้ง
แดงต่อเมื่อนารอยนะครับ
สิบสี่นาทีบ้านนะสิบสี่นาทีบ้านนะ
แดงเผด็จการนะครับหรือว่าต่อบอนะครับกายโคอนุบาลตอนตอนจะว่างนะเป็นต่อเมื่อนารอยนะครับ แดงต่อบอต่อเมื่อนารอยนะครับราคาแพงนะ
แดงแป้งนะ
แดงแป้งนะแดงปลาเด็ดการหรือว่าต่อบอนะ
เบิ้ลเซ่ลอยกับต่อเบิ้ลเซ่ลอย
แดงปลาเด็ดการหรือว่าต่อบอนะแดงแป้งนะแดงแป้งนะ
กาแดงต่อแป้งนะครับราคาเบิ้ลเซ่ลอยเบิ้ลสามลอยนะครับแดงต่อแป้งนะ
แดงกูจะแป้งแดงกูจะแป้งแดงกูจะแป้ง แดงกูจะแป้งแดงกูจะแป้งแดงกูจะแป้งตัวดำตุกต่อเล่นกลางทิ้งนะตัวดำตุกต่อเล่นกลางทิ้งนะ
แดงต่อแป้งนะครับแดงต่อแป้งนะสมีครับ แดงกว้ามือครับแดงต่อแป้ง
ดีคนก่อยกาแล้วมั้ง
แดงต่อแป้งนะครับแดงเผด็จการหรือว่าต่อบอนะเป็น
น้ำเงินแป้ง
ต่อแป้งนะแดงต่อแป้งนะแดงต่อแป้งนะ
ต่อแป้งนะ แดงเผด็จการนะครับหรือว่าต่อบอนะครับลายโคอนุบาลตอนตอนจะว่างเนี่ยเป็นต่อแป้ง
แดงต่อแป้ง สิบอานาทีบ้านนะสิบอานาทีบ้านนะสิบอานาทีบ้านนะ
แดงต่อแป้งนะแดงต่อแป้งนะสมี
นะครับบางบางนะมั่งนะตัวแดงกับเบไหมนะตัวแดงกับเบไหมนะตัวแดงกับเบไหม นะครับ หัวจนตาขึ้นแต่แดงเนื้อตัวแดงนี่นะจะไม่พอแต่เล็กแล้วมันไงหลันดามันวิ่งเนี่ยมันจนตัวเตอร์ปีนะตัววันนี้คือมันมา
แดงต่อแป้งนะครับแดงต่อแป้งครับ
มันเกแล้วกันมันสภาพมันน้อยนะ
แดงแป้งกันแดงแป้ง
ตัวน้ำมันนั้นโครงสร้างมันได้นะ
นี่ตัวจน มันเกแล้วมันอยู่ในช่วงรุ่ยร่าเร็วแล้วมันจึงตัวดำเนี่ย
สภาพความแข็งความสมบูรณ์ของวัวนุ่มอยู่ที่ตัวแดงนะ
นะครับตัวแดงมันอยู่ในช่วงวัยนุ่มส่วนตัวดำมันอยู่ในช่วงรุ่ยร่าเร็วมันอยู่ในช่วงวัยจาร่าเร็วนะมาจริง
แดงแป้งกันแดงแป้ง
นะครับตัวดำตะเปตัวนี้ราคาสามหมื่นโลสมา
แดงต่อแป้งนะแดงต่อบอต่อแป้ง
วัยจาร่าเร็วตัวดำ
คือ
มันอยู่ในช่วงรุ่ยร่าก็อาชีพมันเร็ว
อืม
นะครับเกยีที่บัวเรียนมีกันด้านนี้จนนะครับ
ไอแดงผ้าไป
เกยีที่บัวเรียนจนไอ้ดำรุ่นไอ้ดำใส่ปางไว้
แดงต่อแป้งครับแดงต่อแป้ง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 
ตัวดำเมื่อเตก
แดงแป้งกันแดงแป้ง
ตัวดำเมื่อเตกอินเตกตัวแล้วตัวดำเมื่อเตกอินเตกตัวแล้วนะ
แดงต่อแป้งครับแดงต่อแป้งครับ
แดงแป้ง
ไอ้แดงโกลาวแดงโกลาวไอ้แดงโกกลาติดไปลาว
แดงได้ตาเรา แดงขวดจะแป้งครับแดงขวดจะแป้ง
ไอ้แดงโกไอ้แดงกลาติดไปลาว
แดงได้ตาแดงได้ตา
ไอ้แดงปักไว้ไอ้แดงปักไว้ลาวไอ้แดงปักโก้ไว้ลาวไอ้แดงปักโก้ไว้ลาว
แดงขวดจะแป้งแดงขวดจะแป้งครับ
ไอ้แดงปักโก้ไว้ลาว
แดงได้ตาแดงได้ตา
ไอ้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ตัวแดงปักโก้ก็เลยแล้วนะตัวดำปักโก้ก็เลยแล้วนะ
เก่าหนึ่งอยู่อ่ะเก่าหนึ่งอยู่กับตัว
ไอเด็กก็แดงสองหม้อไปลาไปลาตัวนี้น่าจะไม่ขาด
น้ำมันวิ่งครับน้ำมันวิ่ง
แดงได้ไม้เดียว
ได้
เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียว
แดงได้ไม้เดียว
แดงได้ไม้เดียวนะแดงได้ไม้เดียวนะแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงกูจะแบ่งแดงกูจะแบ่งแดงกูจะแบ่งแดงได้ไม้เดียวแดงได้กูต่อไปป้ามาเลยกับกูต่อไปกูอีกกูต่อไปป้ามาเลยแดงกูอีกกูต่อไปป้ามาเลยครับ
แดงรอชูมือครับ แดงได้ไม้เดียวแดงรอชูมือเลยอ่ะ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ แดงหัวต่อรอชูมือครับ
แดงได้ไม้เดียวนะ
อันนี้ตลาดหนึ่งหนึ่งหกครับร้อยสิบล้อจะมีกับลายกลมพยักลูกเทวดาป้าโก้ข้ามได้เลย
แดงหัวต่อรอชูมือครับ แดงประดัดการหรือว่าต่อบอนะครับกายโกอนุบาลตอนตอนจะว่างนะปันปะเกอร์แดงครับหัวต่อรอชูมือครับมวนเดียวสลิงครับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาทีนะสิบเจ็ดนาทีนะแดงล่อชูมือแดงล่อชูมือแดงล่อชูมือไหวไม่อยู่ตันไม่ไหวไหวไม่อยู่ตันไม่ไหว
แดงหัวต่อรอชูมือนะครับต่อบอ
แดงเผด็จการ
ไหวไม่
รอชูมือ
ตัวโบนะครับนะ
อยู่ตันไม่ไหวนะ
แดงประดัดการหรือว่าต่อบอนะครับได้ไม้เดียวรอชูมือครับสลิงครับ
สิบเจ็ดนาทีนะสิบเจ็ดนาที
แดงรอชูมือ
แดงก็ยาวแต่ก็อุ้ยลูกพี่เอ้ยก็ไม่ได้ไอ้แดงก็ยาวแต่ดำก็ต่างหัวอยู่
แดงรอชูมือครับแดงรอชูมือ
จะเล่นเมื่อกับเบจนวงกันเลยก้าวมาลาวก้าวมาลาวตัวแดงมันก็ยาวแต่ดูเล่นุ่งออกกลางเป็นนะลูกพี่ นี่ครับตัวแดงก็ยาวแต่มันกว้างกับตัวแดงมันตัวตัวดำมันก็ดันเนี่ยมันอยู่ในในหัว
เอาต่อวัวไหมต่อวัวไหม แดงควรจะแป้งครับแดงควรจะแป้ง
หัวจนลูกพี่ตั้งกีตะกี้ในหัว
แดงแป้งนะ
ในหัวตั้งกีตะกี้มันไม่เกี่ยวว่ายาวไม่ยาวมันยาวแต่มันเบ้
แดงควรจะแป้งนะครับต่อวัวไหมนะครับ
ไอ้แดงนี่มันแต่ว่าไอ้ดำนี่มันสั้นแต่มันอยู่ในเลยในหัว ตัวแดงมันก็ยาวกับแต่มันยิงยาวมันยิงเบ้ไอ้ดำนี่ก็สั้นกับยิงสั้นมันยิงบุ้ง
แดงควรจะแป้งน้องวัวต่อวัวต่อเข้าไหมนะครับ
ในหัว ในหัว
แดงแป้ง
แต่น่าจะไม่มีปัญหาเลย
ถึงวันที่สิบเก้านี่มันปลา
แต่เดี๋ยวไปโต๊ะขาดกลางโต๊ะ
ไม่
นี่นะครับ
สิบเก้านี่ปลา
วันนี้ห้ากูกับวันนี้ห้ากูกับ วันนี้ห้ากูกับใจกับนั่นมันคือตัวดำมันมันทำได้เลย
แดงควรจะแป้งนะครับแดงควรจะแป้ง
ในสมองมันร่างกายมาแล้วกับมันทำไม่ได้เลยร่างกายมันไม่ให้เลยกันนะไม่นะ มาวิ่งจากก็วันแล้วนะ
มายืนกลองหน้าแล้วทำไม
แดงแป้ง
สิบแปดนาทีนะสิบแปดนาทีนะสิบแปดนาทีนะ
จะเพิ่ง เฮ้ยเบิ้ลสองรอยร่องเบิ้ลสองรอย
สิบแปดนาทีนะสิบแปดนาที
เมื่อจงรอยร่อง
ก็มายืนอยากโก้แบบนี้ตัวดำเกาเกมว่านะแต่มายืนอยากโก้แบบนี้ตัวดำเกาเกมว่านะ
เบิ้ลสามรอยร่องเบิ้ลสามรอยร่อง
มันในหัว
กรรมการรอส่งไม้นะครับกรรมการรอส่งไม้
ในหัว อันแต่ยืนแบบนี้เก้าตัวดำได้เพื่อประตูเลยแต่ตัวดำแต่ติ้มหน้ามั่งในหัวจน ไอ้แดงก็เพ้ออยู่ก็ไอ้แดงก็เพ้ออยู่นี่ตาตัวดำแต่ติ้มหน้ามั่งนะมันยิงหัวจน
เบิ้ลสามรอยร่องนะแดงต่อเมื่อนาลอยเบิ้ลสามรอยร่อง
จิกได้มันจนเดี๋ยวนี้ตัวดำมันไม่เอาเลยมันไม่ติ้มเลยนะมันยิงหัวจนนั่นลองติ้มเนี่ยแต่ก็ดีว่าลุยหัวจน
แดงต่อเบิ้ลนาลอยนะเบิ้ลสามรอยร่อง
หัวจนตัวดำก็ดีว่าลุยกับมันยิงหัวจนมันสั้นกับแต่ก็มันอยู่ในปีนไอ้แดงงูยาวเรามาจิกแต่โอกไปในโจบิน
หมื่นสามร้อยนะ
นี่ครับ
อันตายกลองนี้ตัวน้ำมันนะอันตายกลองลันดาใจเด็ดเป็ดก็ตรวจลูกเป็ดนะ
จ้าคนลูกเอ๋จ้าคนกันจ้าคน แต่มันก็ไม่ได้พิเลยกับนี่เราก็บอกเราเราบอกเราเราสู้กันกว้างกับ
อันไปเลย ไปทำไม
กำไอ้แดง
เอาหน่าเยื่อกามาเย็ดควายแดงครับ
จุกว่าเรา หนาเนื้อกามากำตัวแดง
แดงต่อแป้งนะครับแดงต่อแป้ง
แดงแป้ง
ไปนาเลยกับนี่จนเป็นยี่สิบนาทีแล้ว ไอ้ลันดานี่
แดงต่อแป้งนะครับแดงควรจะแป้งเรา
กำตัวแดงเดินตามไปเลยนะกำตัวแดงเดินตามไปเลยนะตัวแดงดื้อแดงไปด้านหน้าไปแล้ว
แด งได้มาเดียว
แดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงต่อบัวได้ไม้เดียวนะ
แดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวกลางแดงได้ไม้เดียวกลางแดงได้ไม้เดียวกลาง แดงได้ไม้เดียวกลางแดงได้ไม้เดียวกลางแดงได้ไม้เดียวกลาง
แดงประเด็จการครับหรือว่าต่อบัว
แดงประเด็จการนับว่าต่อบอได้ไม้เดียวกลางนะ แดงประเด็จการนับว่าต่อบอนับได้ไม้เดียวกลาง ไม่พลิกแล้ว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 
แดงได้ไม้เดียวแดงรอจุมือครับแดงรอจุมือ
สิบเก้ายี่สิบอ่ะ
ยี่สิบยี่สิบครับ
แดงประเด็จการครับหรือว่าต่อบัว
ยี่สิบนาทีนะครับนะยี่สิบนาที
น่าจะไม่มีปัญหาในทีนี้น่าจะไม่มี
กายโคอนุบาลตอนตอนจะว่าง
แดงเผด็จการในต่อบอ
ปัญหา
ต่อรอจุมือ
กูต่อไปป้ามาเลยกับกูต่อไปป้ามาเลยกับกูต่อไปป้ามาเลยกับหลังซ่านอลินทลาดหนึ่งหนึ่งหกนับรอยชุล่อกล้องนายเก่งนำสับปันตะโกนับปลากับลายคมประยักลูกเทวดานับประ
น้องไอริน อนุบาลตอนตอนชวัง ยี่สิบยี่สิบ
แดงรอจุมือนะครับยี่สิบนาทีครับแดงตัวต่อรอจุมือ
จันแก้วป้าโคกามาได้เลยกับป้าโคกามาได้เลยกับ แดงรอจูมือนะแดงรอจูมือแดงรอจูมือนี่ครับสั่งการรอมลุยได้ไปตาม
แดงประเด็จการหรือว่าต่อบัวนะปันบัตเตอร์แดงตัวต่อนะมวนเดียวนะ
เวลาครับ สั่งการมันก็ยอมลุยได้ไปตามเวลาครับ
แดงได้ไม้เดียวแดงรอจุมือนะ
แดงได้มาเดียวนะ
ไม่มีใครนุ่มขึ้นวันมีแต่แกลุ่มแกลุ่มกันสังขารมันย่อมรวยราไปตามกาลเวลาเป็นธรรมดาสัจธรรมของโลกใบนี้
น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะตอนนี้ ต่อเริ่มกัน
มันนี่นายอัว
แดงได้ไม้เดียวแดงรอจุมือครับแดงรอจุมือครับแดงรอจุมือ
มัน ถ้าเป็นผมนะมีตะโก้ยาวไปเด่นผมก็ไม่เอาได้แต่ตะโก้ยาวถึงกับโก้อยู่ตะโก้อยู่กลางเม่นไม่เน้นรถผมไม่เอากันถึงยาวแต่ว่าโก้โก้อยู่เม่นรถได้ ถ้าเพื่อนก็ตัดในลูกโตนะมุมปีนผมไม่เอากัน
แดงรอจุมือครับแดงรอจุมือ
ผมยอมบอกก็ดันในโก้โยนามุมกัน
แดงชนะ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 
ยี่สิบเอ็ดนาทีนะยี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับนะยี่สิบเอ็ดนาที
ยี่สิบเอ็ดนาที
แดงหัวต่อเป็นว่าชนะ
ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับนะ
แดงประเด็จการ
แดงเผด็จการต่อบอ
ก็น้อง
จะว่างนะเป็นว่า
ก็น้องไอรินอนุบาลตอนต้นจะว่างมุม
เป็นฝ่ายชนะเลยครับ
แดงนะครับนะเป็นฝ่ายชนะ
แดงประเด็จ ต่อบอสเป็นก้อนหน่อยเล่น
รอว่ากูต่อไปเลย
จะว่างพิจารณาพันหน้าก็
แดง
กูต่อไป
ต้อง เวลาเวลา